สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire ผมก็จะมาลง rank ใหญ่นะครับโหมดจัดอันดับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านของ rank แดงนะครับผม rank แดง2ดาวนะครับ ส่วนเฟซที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือ ทัศยะ นิกิตาไนลิฟอร์ดนะครับ ส่วน สายเลี้ยที่ผมจะใช้ก็คือเดกินะครับ และอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับผม โอเคเลยครับผม ฝากไปติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นช่องให้บนหัว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ส่วนจุดที่ผมจะลงก็จะเป็นทางด้านของโรงไฟฟ้ามานะครับผม ตัดไปตอนที่ถึงเลยก็แล้ว
ตึงตัวไว้
โอเคฮะ ตอนนี้ก็จะลงถึงพื้นแล้ว ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีอยู่ตี้หนึ่งไม่ก็สองตี้นะครับ โอ้โห ปืนแรกได้เป็น G36 เลยนะครับ โอ้ย ผมเจอ UMP นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่นะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด UMP นะครับ
ของอยู่นี่
มาให้พี่เลยนะฮะ ปืนระเบิดไฟ เอ้ย ไม่รู้ปืนนี้มันเรียกว่าอะไร โอ้ยยิงไม่โดนเลยนะ โอเคครับเพื่อนผมเก็บไปได้ฮะเรียบร้อย เดี๋ยวซ้ำให้ โอเคครับ เรียบร้อย อุ้ยหลัง ด้านหลังก็มีนะครับผม ตอนนี้ผมต้องหิวแล้วนะฮะ เจอแล้วครับ ตอนนี้มันวิ่งมานะ ผมก็จะบู๊เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ยังไงตอนนี้มันก็น่าจะยังเลือดน้อยอยู่ ถ้าเข้าตอนนี้ เอ๊ะ ถ้าชาร์จตอนนี้มันเลยก็น่าจะดีที่สุดแล้ว เอาหายครับ หาย มันหายครับผม ตอนนี้มันหายไปแล้วนะครับ มันหายไปไหนแล้ว เอาหากัน มันน่าจะหนีแล้วนะ ไม่อยู่ด้านหลังผมก็อยู่ด้านหน้านี่แหละครับ โอเคนะเหมือนเพื่อนผมจะเจอแล้วนะเรียบร้อยอุ้ยโดน โอเคปุ้ยเพื่อนผมเฮ้ยพี่ผมดาวแล้ว เอาไอวอลหมดโอเคฮะมีไอวอลไอวอลเพิ่งมาเมื่อกี้เลยฮะชุบก่อนเรียบร้อยเพื่อนผมเก็บไปได้แล้ว เยี่ยม อันนี้ฟักคิวผมยังไม่ได้ฟักคิวเลยนะครับ อันนี้ต้องพันยาก่อนฮะ ดูมาว่าเมืองนี้จะไม่มีคนแล้วนะครับ เอาผมจะมาเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับเพราะรอบแรกมันจะฟรีนะครับ โอ้ M4 เยี่ยมเลย ผมจะไปตรงทาเอ้ย ผมจะไปตรงโพชินกนะครับผม ก็เดินไปยาวๆเลยนะฮะ แล้วผมจะยิงอันนี้กันนะฮะเพื่อเช็คดูว่าจะมีคนหรือเปล่า ไม่มีนะครับตรงนี้ ตรงนู้นจะมีไหม ไม่มีนะครับ เจออีกแล้ว ตรงไฟชินกไม่มีสักคนเลยนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยนะครับ ไปฟาร์มของอยู่ตรง โรงเรียนกันนะครับ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรตรงนี้ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ N1 ฟรีครับ อุ้ย AK นะ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนได้หรือยังนะฮะ ปืนอเวล7ฟรีนะครับแลกกับเพื่อน1ตาครับ ผมเลือกเป็น AK นะครับ โอเคนะสปอนเซอร์อยากเข้าก็เข้าได้นะครับ เทพพับเข้าได้นะครับผมเติมร้านเทพพับอยู่ตลอดนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ตอนนี้ต้องเดินไปทางพีคนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีคนแล้วนะครับ
ไปที่ airdrop
มีตัว เหมือนจอย airdrop หรือเปล่านะครับ โอเคนะตรงนี้ไม่มีคนเลยนะ ไม่มีคนให้ฝอยไม่มีคนให้ฝอยหัวร่วงฮะ เข้าไปไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ไม่มีเลยนะ กล่องศพเกลื่อนมากเลยนะ ประธานนะโอเคนะแม็ก7นะครับ ได้ปืนที่ผมอยากเล่นละ ไม่มีกระสุนฮะ อุ้ยตรงนี้มีคน โอเคนะพี่ผมเก็บไม่ได้ โอเคนะได้กระสุนซองละ โอเคนะเท้าขึ้นนะ คาคาชิ เรียบร้อยนะอุ้ยกลางโลกกันนะ เกือบตาย อุ้ย โอเคนะเพื่อนผมเก็บเลย ขอเก็บศพก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ของแต่งทอง ตอนนี้ของเยอะมากฮะ แล้วตอนนี้ของฟูจัดอะ
ของอยู่นี่
ตูดผมไฟลุกแล้ว <laughs> พันยากันนะ เอ้ยตรงนี้มีอันนี้อยู่ไม่พันเลย
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว ของอยู่นี่
รอ โอเคนะหมดแล้ว ตรงนี้เหมือนว่าจะมีอยู่คนนะครับ เอ้ยกับระเบิดโอ้ ตกใจอะไรฮะ ขับรถ โอเคก็ปุ่ม ก็ปุ่มก็ปุ่ม ตรงนี้ไม่มีคนเลยนะครับในบ้านพีไม่มีคนเลย มันน่าจะกลัวนะครับ มันน่าจะกลัวผมนะซื้อของเงินนั้นกันนะครับ กรอบสาม เนี่ย ซื้อตาล่าไปเลย อุ้ยอ่ะอ่ะ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงตัวตาล่าเลยนะฮะ เพื่อนพี่ไม่รอผมเลยนะครับ เพื่อนผมเฟกรถนะฮะ เหมือนว่าตัวตาล่าจะอยู่ตรงตู้นะครับ เดินไปเลยยาวๆ ตรงนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะว่ามันไม่มีอะไร โอเคครับตอนนี้เหมือนเพื่อนผมและพี่ผมจะเจอคนแล้วนะครับ ไอ้บอกตรงนี้เหรอ นี่เจอแล้ว ตบตบตบอ๋อมันตายแล้ว มีอีกตัวละอ๋อโดนไฟลุกตาย โอเค ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้เดี๋ยวผม ให้เพื่อนพาไปนะครับ เพื่อนผมบอกว่าเดี๋ยวพาทำบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่สนใจหรอก <laughs> เฮ้ยเท้าขึ้น งั้นพี่ผมเพื่อนผมเก็บได้แล้วนี่ไงเรียบร้อย ตอนนี้เหลือ ประมาณ20 คนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้วงก็บีบไปที่เรียบร้อยนะฮะ วงก็ไม่ได้แรงอะไรมากเลยนะ เฮ้ย ว้าย รถเกือบคว่ำอ่ะ ตรงนั้น เหมือนว่า จะมีหรือเปล่า ไม่มีหรอก หรือเปล่า ไม่มีหรอกมั้ง ไม่มีหรอกจริงๆอะไรอ่ะ <laughs> โอเคนะตอนนี้ถึงพีคแล้วกลับมาที่เดิม ฉันอยู่ที่เดิมตอนนี้น้องเอ้ยตอนนี้พี่ผมโดนยิงนะผมต้องรีบไปช่วยก่อนนะครับ อุ้ยด้านในมีตัวนะ ไม่ตายนะเรียบร้อยนะแตกหมดตี้ อ๋อพี่ผมดาว อุ้ยด้านหลังยิงผมอะ ตอนนี้ผมไปช่วยพี่ไม่ได้แล้ว ยิงไปก่อนนะ ไม่ตายโอเคครับเรียบร้อย ไม่ต้องรีบไปฟังก่อนนะอุ้ยมีอีกตัวมานะ สีอะไรคะ โอเคนะตอนนี้เพื่อนพี่เอ้ยเพื่อนผมมาช่วยนะครับ อุ้ยมันยิงผม โอเคตอนนี้พี่ผมเกิดแล้ว โอเคฮะมันตายแล้ว ชุบหน่อย โอเคนะ เอา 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 โอเคละ
ขอบคุณนะ
ผมเกิดแล้วต้องรีบพันยาก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนบุงบีบตาย
ของอยู่นี่
ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็เล่นได้ครับเดี๋ยวผมแปะ UID ไว้ โอเคนะครับถ้าอยากเล่นด้วยถ้าอยากเล่นด้วยแอดมานะครับ <laughs> ตอนนี้ผมต้องรีบเข้าวงก่อนนะครับเพราะตอนนี้วงก็แรงเอาเรื่องแล้วฮะ เหลือ18คนนะ ตอนนี้ต่างคนต่างขับรถนะ เฮ้ย เพื่อนผมได้5 คิวแล้ว ได้มาจากไหนก่อน เฮ้ยตอนนี้มีตัวโดดร่มนะครับ ยิงอะ โอ้ไม่ตายครับ อุ้ยตรงนี้มีอีกตัวนะ เรียบร้อยครับแตก
Quadra kill.
โอ้ยเพื่อนเอ้ยพี่ผมดาวครับเรียบร้อยครับร่างหัวผมคม
Dominating.
เอ้ยมีอีกตัวนะโอ้ยผมดาว โอ้โห เรียบร้อย ตอนนี้เหลือพี่ผมกับเพื่อนผมครับ เออตอนนี้พี่ผมโดนครับ ไม่จะไหวหรือเปล่าโอ้โหเพื่อนผมดาวโอ้โหเรียบร้อยจบเกม เรียบร้อยนะ โอเคนะ ตอนนี้บวกอีก 22 โอเค เอาละฮะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าสปอนเซอร์ถ้าอยากเข้าเข้าได้นะครับ